ไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับ บริษัทเอทไดเมนชั่นจำกัด
ก็อยากจะคอยดูแล ข้างกายเธอก็อยากให้เธอมีวันที่สดใส ก็อยากเป็นเงาดูแลอย่างนี้เรื่อยไปให้ทำอะไรก็ได้เพื่อเธอ
Superhero หล่อช่วยได้
สวัสดีค่ะ
พบกับ Superhero หล่อช่วยได้กันอีกแล้วนะคะ
ดรแอนค่ะ
ยาย่าค่ะ
ส่วนผมหมาก Superhero หล่อล่ำมาดแมนเองครับ
อืมไม่ค่อยอวยตัวเองเลยนะคะพี่หมาก
อ้าวที่ยาย่ายังชอบเรียกตัวเองว่าฮีโร่สาวพราวเสน่ห์เลย
ก็มันเรื่องจริงนี่นา
โธ่ ก็อวยตัวเองพอกันนั่นแหละ
เอาเอาพอกันก่อนจ้าจะโฆษณาตัวเองกันไปถึงไหนกัน
แต่ยังไงผมก็เจ๋งที่สุดใช่ไหมล่ะครับ
แหมเรื่องใครเจ๋งที่สุดนี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกนะคะขอให้พวกเธอทุกคนร่วมมือกันและช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนดรแอนก็ภูมิใจแล้วล่ะอย่าเสียเวลาเลยนะคะเราไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนกันเถอะไปค่ะ
ตอนซูเปอร์ของ Superhero
อะไรกันเนี่ย
เอ้าอยู่นี่อะไรไงเนี่ย
อะไร
โอ้ใจเย็นๆขวัญเอ้ยขวัญมาไม่ต้องกลัวหรอกนะเดี๋ยวพี่จะช่วยพาออกมาให้โอ้ย นี่คงโดนทิ้งไว้นานแล้วสิท่ามานี่มา เห็นปุ่มปลดล็อกตรงนั้นไหมกดปลดล็อกสิมามะมามะ เอาเอาใจเย็นสินี่งั้นกดปุ่มตรงนั้นกดกระจกลงก่อนก็ได้มาเฮ้ยถอดใจอย่างนี้ได้ไงอะโถ่เอ้ยงั้นคงต้องออกแรงช่วยแล้วสินะ
ย่า
เอา เฮ้ย เดี๋ยวเรา โอ้ไม่นะ จะใส่เกียร์หมาเดินหน้าไปไหน
ย่า พลังขยายวัตถุ
โอ้โอ้โอ้หยุด เกือบไปแล้วเห็นไหม
นี่มัวทำอะไรของนายเนี่ยคุยกับหมาอยู่ได้
อ้าวก็ฉันพยายามช่วยอยู่นี่ไง
วิธีแก้ปัญหาของนายมันจะหน่อมแนมไปไหมเนี่ยฮะ
อ้าวเฮ้ยพูดจาโห้งๆแบบนี้ได้ไงอ่ะนี่มาดูถูกความสามารถกันนะขอร้อง
ถ้าไม่ได้ฉันมาช่วยแล้วนายจะจัดการได้ไหมล่ะ
เฮ้ย
ใจเย็นๆค่ะ Superhero สาวพราวเสน่ห์มาช่วยแล้วขอโทษนะคะ งั้นคันนี้ละกัน แย่ละตกลงต้องเอาคันไหนออกก่อนกันแน่ล่ะ
คิดน้อยอีกแล้ว
พลังควบคุมวัตถุ
ไฟไหม้ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
อย่าลงทางนั้นมันอันตรายมันอันตราย
นั่นมีเด็กติดอยู่ในลิฟต์เร็วเข้าไฟจะลามไปถึงลิฟต์นั่นอยู่แล้วอีกเดี๋ยวนะหนูน้อย
เร็วหน่อยไฟจะมาแล้ว
ยัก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 
สวยแล้วนี่นายทำลิฟต์ขาดนี่นา
อะไรนะ
ลิฟต์กำลังร่วงไปแล้ว
ไม่นะ
พลังหยุดวัตถุ ไอ้รอดตายแล้วนะหนู
จะร้อยไฟคลอกก่อนหรือไงรีบพาเด็กออกจากลิฟต์สิ
หนูน้อยพี่มาแล้วจ้ะไม่ต้องกลัวนะพี่จะพาออกไปเอง แย่ละทำยังไงดีล่ะ
ฉันมาช่วยแล้ว
ฮีโร่เหลืองช่วยพวกเราทีไฟมาทางนี้แล้ว
ไม่ต้องกลัวนะ พลังลมกรดยา ไงล่ะถ้าไม่ได้ฉันแล้วจะเป็นยังไง ไม่หน่อมแนมแล้วใช่ไหม
โธ่มาช้ายังมาทำคุยฉันเนี่ยมาต้องนานแล้วไม่เห็นจะอยากคุยเลย
ขอร้องเลยนะพลังลมกรดของฉันต่างหากล่ะที่ทำให้น้องเขารอดตาย
คิดว่าพลังของนายวิเศษอยู่คนเดียวหรือไง
พลังจิตของฉันน่ะก็ใช่ย่อยซะเมื่อไหร่แล้ว
อืมมันก็ไม่ได้ work ซะทุกครั้งหรอกนะ
แหม ก็ยังดีกว่าพวกชอบใช้แรงไม่ยอมใช้สติปัญญา
โอ้แรงว่าใครกันน่ะ
เราอย่าเถียงกันเลยค่ะ
ดูสิพวกเธอไม่ยอมร่วมมือกันดีๆเด็กก็เลยเกือบเป็นอันตรายเลยเห็นไหม
โธ่ ผมพลาดไปนิดเดียวเอง
แล้วยังมาเถียงกันเองอีก
พลาดทีเดียวใส่ใหญ่เลยนะคอยดูผมแสดงฝีมือบ้างเถอะ
เอาล่ะพักสงบสติอารมณ์กันก่อนเราค่อยมาดูกันช่วงหน้านะคะว่าพวกสามหนุ่มเขาจะเลิกเถียงกันกลับมาพบกับ Superhero หล่อช่วยได้กันต่อนะคะ
แหม เมื่อกี้เกือบไปแล้วนะครับเนี่ยถ้าทีมขาดผมไปก็คงลำบากกันน่าดู
เอ้าอวยตัวเองอีกคนแล้ว
เอ้าก็จริงไหมเล่าคนอื่นเนี่ยนะรู้จักแต่ใช้กำลังถ้าขาดมันสมองอย่างผมไปมันจะเหลืออะไร
อ่ะพอก่อนพอก่อนบอยโอ้โหพูดจาหน้าหมันไส้จริงๆเลยอย่าลืมว่า Superhero มีหน้าที่ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ
แน่นอนครับด้วยมันสมองของผมเนี่ยรับรองเลยว่าไม่มีทางช่วยใครพลาดแน่นอน
มามาเลยให้ดรแอนตัดสินว่าในพวกเราเนี่ยใครเจ๋งที่สุดกันแน่
ยังไงก็ต้องเป็นฉันนี่แหละเพราะฉันน่ะ genius ที่สุดนี่นะ
อาจจะเป็นฮีโร่สาวพราวเสน่ห์ก็ได้นวัตกรรมล่าสุดก็ต้องเก๋กู๊ดกว่าของเก่าเป็นไหนๆ
ไม่แน่หรอกเธออาจจะเป็นแค่รุ่นทดลองก็ได้
ชิ
ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์แอนอยู่ไหน
อะไรกันคะเบาๆหน่อยค่ะ
ดรแอนอยู่ไหนล่ะครับพี่แววใจ
ดรแอนประชุมอยู่นะคะมีเรื่องอะไรด่วนเหรอคะให้แววใจช่วยแทนได้ไหม
เราอยากรู้ว่าในบรรดาพลังพิเศษที่ดรแอนสร้างให้พวกเราใคร คือสุดยอดเทคโนโลยีตัวจริงเสียงจริงกันแน่
อุ๊ย จะรู้ไปทำไมกันล่ะคะ
ใครเป็นใครจะได้เจียมตัวกันเอาไว้
โอ๊ยตายแล้วเล่นอะไรกันคะเนี่ยไม่เห็นจะสร้างสรรค์ตรงไหนเลยอะไม่ได้ค่ะไม่ได้ดรแอนกำลังประชุมด่วนเรื่องสำคัญอยู่นะคะ
เรื่องสำคัญอะไรกันนะคะ
ก็เรื่องส่งประกวดสุดยอดนวัตกรรมนะสิคะอุ๊ย
อะไรคือสุดยอดนวัตกรรมกันนะครับ
ผมอยากให้คุณส่งผลงานที่คุณคิดค้นเข้าร่วมประกวดงานสุดยอดนวัตกรรมโลกครั้งนี้สักชิ้นหนึ่งนะ
อะไรคือสุดยอดเทคโนโลยีกันล่ะคะบอสในเมื่อนวัตกรรมทุกอย่างก็ต้องมีการพัฒนากันไปไม่สิ้นสุดแอนบอกไม่ได้หรอกค่ะว่าผลงานชิ้นไหนของแอนที่ถือว่าสุดยอดแล้ว
พลังนาโนชิปซุปเปอร์มหึมามหากาฬนั่นไงล่ะ คุณส่ง Superhero ของเราสักคนไปเข้าประกวดก็ได้นะ
ขอแอนเก็บไปคิดก่อนได้ไหมคะ
นั่นไงดรแอนต้องส่งพลังจิตยืดร่างของฉันไปประกวดแน่ๆ
ปะโธ่พลังถึกๆอย่างนั้นน่ะจะไปสร้างชื่อดรแอนได้ยังไงมันต้องเป็นอัจฉริยะอย่างฉันนี่สิถึงจะคู่ควรเป็นสุดยอดนวัตกรรมที่โลกรอคอย
รอให้สูญพันธุ์หมดโลกไปละสิใช่ไหม
พอเถอะค่ะจะเถียงกันไปเพื่ออะไรยังไงดรแอนก็ต้องเลือกฮีโร่สาวพราวเสน่ห์อยู่แล้วใช่ไหม
แววใจขอร้องอย่าบอกดรแอนนะคะว่าแววใจเอาเรื่องประกวดมาบอกให้ทุกคนรู้นะคะอ้าว
ดรแอนมาแล้วตกลงว่าดรแอนจะส่งใครไปอะครับพวกเราอยากรู้มากเลยนะครับดรช่วยฟันธงทีเถอะครับว่าพลังพิเศษของใครที่มันเจ๋งโพด
ใช่ผมหรือเปล่าครับที่เป็นซุปเปอร์ของ Superhero ของดรแอนอีกที
แอนบอกไม่ได้จริงๆอะทุกชิ้นของแอนก็ตั้งใจคิดค้นทั้งนั้น
เอาละครับถ้าด็อกเตอร์ช่วยไม่ได้เนี่ยงั้นเราเลือกกันเองก็ได้
โอ้น้อยออกเลยเป็นไง
เรื่องของความสามารถจะมาใช้ดวงตัดสินได้ไงฮะ
ถ้างั้นใช้ภารกิจตัดสินดีไหมเล่าภารกิจถัดไปใครช่วยแก้ปัญหาได้คนคนนั้นก็คือซุปเปอร์ของ Superhero ของดรแอน
ยา
ยาเฮ้อ
คุณคิตตี้คะขณะนี้เรากำลังมาติดตามสถานการณ์ระทึกขวัญเมื่อโบกี้ของรถไฟสายด่วนพิเศษทำท่าจะหลุดออกจากกันและดูเหมือนว่าเครื่องจักรของขบวนกำลังขัดข้องทำให้ไม่สามารถทำการจอดฉุกเฉินได้เชื่อกันว่าถ้ายังคงความเร็วอยู่ในระดับนี้แรงเหวี่ยงอาจทำให้โบกี้รถไฟขาดออกจากกันได้และอาจจะทำให้ขบวนรถที่หลุดนั้นตกรางได้ผู้โดยสารในขบวนนั้นอาจได้รับอันตรายเราจะยับยั้งเหตุการณ์ได้ทันหรือไม่อันนี้คงต้องมาลุ้นกันนาทีต่อนาทีเลยค่ะอุ๊ยนั่น Superhero ปรากฏตัวมาแบบครบทีมเลยค่ะคุณผู้ชมผนึกกำลังกันขนาดนี้เชื่อว่าทุกคนในขบวนรถจะต้องปลอดภัยอย่างแน่นอนว้าย
สามฮีโร่มาแล้ว
โอ้ยตกลงตามนี้นะถ้าใครช่วยกู้ภารกิจนี้ได้สำเร็จจะได้เป็นตัวแทนสุดยอดนวัตกรรมของดรแอนตกลงไหม
ตกลงนี่จะเอาชนะกันให้ได้ใช่ไหม
เรื่องโกอินเตอร์เนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะ
เธอจะถอนตัวไม่ลงแข่งก็ได้นะเราถือว่าเธอสละสิทธิ์เอง
นี่มันเรื่องความเป็นความตายยังจะมาแข่งกันอยู่ได้
พลังยืดขยาย เอาละรับรองรถไฟไม่มีวันหลุดออกจากกันง่ายๆ
รถวิ่งเร็วขนาดนี้นายจะต้านแรงยังไงไหวยังไงงานนี้ก็ขาดฉันไม่ได้หรอก เฮ้ยเจ้าม้าเหล็กจะรีบควบไปไหนเนี่ยได้เวลาแสดงฝีมือกันละ พลังเหนี่ยวนำวัตถุ เฮ้ยทำไมยังวิ่งอยู่อีกล่ะขอลองอีกนิดแล้วกันนะ พลัง หยุดวัตถุ สงสัยจะต้านแรงไว้ได้แค่นี้
ฮ่า ดีขึ้นแล้วล่ะ
เพื่อความปลอดภัยทุกคนค่อยๆย้ายออกมาจากโบกี้นี้เถอะค่ะมาทางนี้เลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ ยังไหวใช่ไหม
สบายมาก
ไม่นะ เฮ้ยแย่แล้วรถไฟกำลังจะเข้าทางโค้งช่วงเข้าโค้งโบกี้อาจจะเวียนออกจากรางก็ได้
ทางโค้งอยู่ไกลแค่ไหนเร็วเข้าค่ะรีบย้ายออกหน่อยนะคะ
เร็วหน่อยใกล้จะเข้าโค้งแล้ว
มาทางนี้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เคลื่อนย้ายผู้โดยสารหมดแล้ว รับรองไม่มีใครเป็นอันตราย
ทีนี้ต่อให้รถเหวี่ยงหลุดไปก็คงไม่เป็นไรนะ
ไม่นะที่โค้งนั้นมีบ้านคนถ้าโบกี้ตกรางอาจจะเลยไปทางนั้นก็ได้
ทีนี้เราจะทำยังไง
ฉันจะใช้พลังลมกดเหาะไปอพยพคนเดี๋ยวนี้ พลังลมกรด เร่งความเร็ว
เอาละค่ะคุณคิตตี้คะตอนนี้รถไฟกำลังเข้าโค้งเหล่า Superhero ได้ลำเลียงผู้โดยสารออกจากโบกี้หมดแล้วหากโบกี้ดังกล่าวหลุดออกจากรางตรงช่วงทางโค้งจะเป็นไปได้ว่าจะหลุดกระเด็นไปปะทะกับบ้านของผู้คนในแถบนั้นต้องลุ้นกันละค่ะว่าเหล่า Superhero จะยืนได้พ้นโค้งนี้หรือไม่หรือถ้าโชคร้ายเหล่าชาวบ้านที่อาศัยอยู่ข้างทางจะต้องตกเป็นเหยื่อแทนหรือไม่
แย่แล้วแย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นซะแล้วครับ
พี่บอยก็รีบคิดแผนรับมือดีๆสิคะ
พี่ก็ทำอยู่นี่ไงเธอก็ช่วยกันหน่อยสิ
ยาย่าก็พยายามช่วยเต็มที่แล้วนะคะ
หยุดทะเลาะกันได้ไหมพวกเธอสถานการณ์ยิ่งอันตรายอยู่เอาล่ะค่ะเรามาดูช่วงหน้ากันต่อดีกว่านะคะว่าเหล่าฮีโร่จะแก้สถานการณ์ยังไงดรแอนไม่รู้ว่าร่วมมือกันดีๆนี่มันยากหรือยังไงเนี่ยโอ้ยจริงๆเลย
อ่าได้เวลาผมออกโรงบ้างแล้วครับหนึ่ง
สถานการณ์อย่างเนี้ยยังมีหน้ามาทำเป็นเล่นอีกนะตอนนี้
ใครเล่นกันนี่ฉันคึกคักเพราะฉันจะได้ช่วยเหลือคนต่างหากเล่า
คนเดือดร้อนยังมาทำเป็นคึกอีก
เฮ้ยนี่คนกระตือรือร้นก็ยังมากัดอีกนะ
พอเธอพอเธอไอเรื่องกัดกันเนี่ยตอนนี้รีบไปช่วยคนอื่นก่อนที่จะเกิดเรื่องร้ายแรงกันเถอะค่ะ
ไม่มีปัญหาครับด้วยความสามารถของผมจะแก้ไขเรื่องนี้ให้เรียบร้อยเองครับ ทุกคนอพยพออกจากบ้านเดี๋ยวนี้รถไฟอาจจะกระเด็นมาทางนี้ทุกคนต้องออกมาจากที่นี่ได้ยินไหม จังไหนมันเป็นจังซี่
ภารกิจครั้งนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าพลังของเหล่า Superhero ของเรายังมีข้อจำกัดอีกเยอะ
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า
แอนคงไม่ส่งใครเข้าประกวดสุดยอดนวัตกรรมทั้งนั้น
อ้าว ตอนนี้พวกเราสำนึกแล้วล่ะค่ะแข่งกันไปก็ใช่ว่าเราจะทำภารกิจคนเดียวได้สมัยไหร่
รับรองเลยนะครับว่าต่อจากนี้ไปเราจะทำงานกันเป็นทีมครับ
ไม่ชิงดีชิงเด่นกันอีกแล้วครับ ผมสาบาน
ภารกิจหน้ารับรองครับว่าพวกเราเนี่ยจะร่วมแรงร่วมใจครับ
คงจะไม่มีภารกิจหน้าอีกแล้วล่ะ
อ้าว
แอนกำลังจะทบทวนเรื่องหน่วยงานของเราใหม่ เราได้รับคำชมและคำขอบคุณจากผู้คนมาตลอด แต่เวลาที่เราทำงานพลาด เราก็ต้องยืดอกยอมรับและรับผิดชอบกับสิ่งที่เราทำลงไปด้วย แอนขอบคุณที่ทุกคนสละเวลามาช่วยกันปฏิบัติภารกิจ แต่แอนจำเป็นต้องหยุดทบทวนเป้าหมายของเราใหม่
ไม่นะครับ ไม่จริงอ่ะ
ถือว่าแอนให้เวลาทุกคนไปพักร้อน ทบทวนเป้าหมายของตัวเอง แอนจะปรึกษากับบอส ถึงบทสรุปว่าเราจะชดใช้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นครั้งนี้ยังไง
เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
เรากำลังถูกพักงานใช่ไหม
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
แค่เธอบอก อยู่ที่ไหนจะไป
ยา โห
เป็นห่วง อยากจะเห็น เธอปลอดภัย มี ภัยรอบตัว
อืม ว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คอยดูแล ข้างกายเธอก็อยากให้เธอมีวันที่สดใส ก็อยากเป็นเงาดูแลอย่างนี้เรื่อยไป
ยา
ได้เพื่อเธอ
เฮ้ย
โอ้ จะบ้าหรือไงเนี่ยฮะตาบอดเหรอ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
มี ภัยรอบตัว เกิดขึ้นได้อยู่ทุกเวลาก็อยากจะคอยดูแล ข้างกายเธอก็อยากให้เธอมีวันที่สดใส ก็อยากเป็นเงาดูแลอย่างนี้เรื่อยไปให้ทำอะไรก็ได้เพื่อเธอ
อ้าว นึกยังไงถึงได้มาพร้อมหน้ากันแบบนี้ล่ะคะ
ดรแอนอยู่ไหมครับ
ขอโอกาสให้พวกเราได้กลับมาปฏิบัติภารกิจอีกครั้งเถอะนะคะ
เราอยากมาขอโอกาสให้เราได้กลับไปเป็น Superhero อีกครั้ง
ผมทบทวนเป้าหมายตัวเองดีแล้วนะครับผมยังอยากใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นอยู่อ่ะ
แววใจก็อยากจะช่วยทุกคนเหมือนกันนะคะแต่ว่า
แต่อะไรครับ
ดรแอนไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วล่ะค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวครับดรแอน
พวก คุณมากันได้ยังไง
ผมมันต้องถามด็อกเตอร์มากกว่าครับว่าทิ้งพวกเราลงคอได้ยังไงอ่ะ
แอนตกลงกับบอสแล้วว่าแอนจะรับทุนจากองค์การกู้วิกฤตโลกไปเรียนต่อแอนรู้สึกว่าความรู้และประสบการณ์ที่ผ่านมายังไม่ทำให้แอนมั่นใจว่าจะช่วยสังคมให้ดีขึ้นได้ขอเวลาให้แอนไปค้นคว้าหาวิธีพัฒนานาโนชิปอีกหน่อยนะแอนจะพยายามเพื่อให้เราช่วยคนได้มากขึ้น
แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับกว่าจะถึงตอนนั้น
แอนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่ายังไงเราก็ต้องได้กลับมาเจอกันอีกแน่ๆ
สัญญาแล้วนะคะว่าจะต้องกลับมา
ถ้าด็อกเตอร์กลับมาพวกผมสัญญานะครับว่าจะไม่ทำให้ความพยายามของด็อกเตอร์เนี่ยสูญเปล่าแน่ๆ
พวกเราอ่ะจะรอด็อกเตอร์กลับมานะครับ
ไม่มีพวกผมแล้วด็อกเตอร์ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะ
ลาก่อนนะคะ
ทุกคนก็เหมือนกัน โชคดีนะ แล้วก็อย่าลืมว่าถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้เป็น Superhero แต่เราก็ยังต้องช่วยเหลือสังคมต่อไปเข้าใจไหม
ค่ะ
จะคอยดูแล ข้างกายเธอก็อยากให้เธอมีวันที่สดใส ก็อยากเป็นเงาดูแลอย่างนี้เรื่อยไปให้ทำอะไรก็ได้เพื่อเธอ
ดรแอนนักวิทยาศาสตร์จอมอัจฉริยะผู้คิดค้นนาโนชิปซุปเปอร์พลังมหึมามหากาฬและเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบโปรเจกต์ Superhero คนนี้นี่เอง
แล้วเราจะมาร่วมกันปกป้องประเทศของเราอีกครั้ง
เฮ้ยนี่นะ
คราวนี้ฉันต้องออกโรงเองบ้างละสองโจรเนี่ยพวกเราจัดการเอง
โอ้แม่เจ้าคนหรือช้างเนี่ย
ตาไหนบ้างไม่เด็
ไม่จริง
พลังฮีโร่สาวพราวเสน่ห์ super beauty เปล่าซะหน่อยแค่อยากแย่ พลังจิตหยุดวัตถุ ฮีโร่สาวพราวเสน่ห์ยินดีรับใช้ทุกคนนะคะ
และภารกิจของพวกคุณก็คือ ปกป้องประเทศชาติดูแลทุกสุขของประชาชนเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเยาวชนและพิทักษ์คุณธรรมจากการกระทำของเหล่าคนชั่วให้สังคมของเราดีขึ้น
นั่นแน่
เย้เย้เย้ เกิดขึ้นได้ ทุกเวลาก็อยากจะคอยดูแล ข้างกายเธอก็อยากให้เธอมีวันที่สดใส ก็อยากเป็นเงาดูแลอย่างนี้เรื่อยไป
World of Hero เดี๋ยวเนี้ยเขาพัฒนาแล้ว ไม่รู้เหรือไง
ยาย่าก็จะไปช่วยด้วยแรง พี่บอยสู้สู้
พลังฮีโร่ดำพลังขยายร่าง
แย่ละตกลงต้องเอาคันไหนออกก่อนกันแน่ล่ะ
ก็ยิง
แต่รู้ว่ายังไงเราก็ต้องได้กลับมาเจอกันอีกแน่
ปกป้องประเทศชาติ ดูแลทุกสุขของประชาชน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชน และพิทักษ์คุณธรรม จากการกระทำของเหล่าคนชั่ว เพื่อให้สังคมเราดีขึ้น
ลาก่อน
บายบาย
Superhero สู้